ฝันเห็นในหลวงพระราชินี ตา ตีเป็นเลขรับโชค 6 ล้าน สาวบุรีรัมย์ต้องมาทำงานหากินในถิ่นปักษ์ใต้ โดยพิษโควิดทำงาน สุดท้ายโชคช่วยฝันในหลวงพระราชินีและตา ที่ตายไปแล้ว ซื้อเลขอายุตาโชคดีถูกรางวัลที่ 1 รับ 6 ล้าน ลาทีความจน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้หลายคนต้องประสบความยากจน ลำบากจากการทำงานหากิน ไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ การระบาดหนักของโรคลุกลามไปทั่วประเทศ การค้าขายก็ยากลำบาก เพราะลูกค้าไม่กล้าออกจากบ้าน บางจังหวัดก็มีการล็อกดาวน์เพื่อสกัดโรคร้ายขณะที่บริษัทห้างร้านต่างๆ ต้องปิดตัวลงสถานที่ท่องเที่ยวก็ซบเซาทำให้โรงแรมไม่มีลูกค้าเข้าพัก ส่งผลให้ต้องเลิกจ้างพนักงาน คนที่ต้องตกงานก็ต้องกลับบ้านต่างจังหวัด ซึ่งก็ยังนับว่าโชคดีที่ยังมีครอบครัว คอยรอซับน้ำตาและให้กำลังใจยามชีวิตต้องพลิกผัน เช่นเดียวกับนางบุษบากร เสมาลำ สาวใหญ่วัย 39 ปีชาวบ้าน หนองไผ่ ตำบลหนองใหญ่ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่มาหากินถึงจังหวัดภูเก็ต แต่สุดท้ายเมื่อสถานการณ์โควิดระบาดทำให้นายจ้างต้องเลิกจ้าง เธอก็เป็นเช่นเดียวกับคนตกงานอื่นๆ ที่ต้อง ไปรักษาใจและตั้งหลักที่บ้านเกิด เพราะอย่างน้อยก็ยังมีญาติพี่น้อง ให้การดูแลและให้กำลังใจ แต่คนเราในความโชคร้ายก็มีความโชคดี เพราะหลังจากกลับบ้านไม่นาน เธอโชคดีถูกรางวัลที่ 1 รับโชค 6 ล้าน เมื่องวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 63 ซึ่งหมายเลขที่ออกคือ 100994 ทำให้เธอหลุดพ้นจากความยากจนลำบากไปในพริบตา โดยนางบุษบากรได้เล่าให้ฟัง ถึงที่มาของการรับโชคในครั้งนี้ว่า ก่อนการถูกตนเองได้ทำงานที่ภูเก็ตหลังจากเกิดวิกฤตโควิด-19 ก็ตกงาน นายจ้างเลิกจ้างและได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตอนนั้นตกงานยาว 7 เดือน ไม่มีเงินใช้ ได้เพียงทำงานรับจ้างไปวันๆ โดยในช่วงลำบากก็พอ มีพ่อแม่คอยส่งเงิน ประคับประคองชีวิตโชคดีที่มีหนี้ไม่มาก ความเป็นอยู่ทั่วไปก็เป็นอย่างยากลำบาก ยอมรับตอนตกงานรู้สึก อิจฉาคนที่มีงานทำน้อยใจมาก ทำไมต้อง ให้ญาติพี่น้องมาลำบากกับเรา ส่วนเลขที่ซื้อก่อนจะมาสู่ความโชคดีนั้น นางบุษบากรบอกว่าก่อนจะโชคดีได้ฝันเห็นตาอายุ 94 ปี ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยเฉพาะฝันเห็นพระราชินี รัชกาลที่ 10 ที่ทรงสง่างามมากในความฝัน ยังได้เอาดอกไม้ไปให้กับมืออีกด้วย นอกจากนี้ วันต่อมาก็ยังฝันว่าได้เก็บเห็ดได้อีกเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่หน้าโลตัสอำเภอสตึก เลขทะเบียนรถที่เคยซื้อประจำได้ซื้อหมดแล้ว เหลือเพียงเลขในฝันส่วนตัวไม่ชอบคือ 94 แต่ก็ซื้อ ซึ่งหลังจากผลสลากรางวัลออกมา วินาทีแรกคือไม่แน่ใจทั้งที่ตรวจด้วยตัวเองและคิดว่าอาจจะเป็นเพจปลอมมาแกล้ง จึงเรียกหลานมาดู ได้ยืนยันว่าถูกรางวัลที่ 1 จริงๆ ที่ผ่านมามักจะชอบแชร์คนอื่นที่ถูกรางวัลที่ 1 ตามข่าวเป็นประจำครั้งนี้ไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองที่ถูกรางวัลที่ 1 นางบุษบากรยอมรับว่าหลังถูกรางวัลที่ 1 ตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นราวฟ้ากับดิน อยากได้อะไรที่เคยอยากได้ก็ได้ซื้อ แต่จะระวังการใช้เงิน ไม่อยากให้เงินที่ได้มาหมดไปโดยใช่เหตุ ส่วนการทำบุญได้วางแผนไว้แล้วจะไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังไปแก้บนที่บนไว้ที่ศาลปู่ตาในหมู่บ้านเช่นเดียวกัน ส่วนการเสี่ยงโชคตนชอบซื้อประจำ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ละงวด ซื้อลอตเตอรี่งวดละ 1,000 ถึง 2,000 บาท แต่หลังจากนี้ก็ซื้อน้อยลง ส่วนสาเหตุที่ตนโชคดี เพราะเป็นคนชอบดูแลพ่อแม่คิดดีทำดีมาโดยตลอด สำหรับเศรษฐีคนใหม่ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณบุษบากร ที่ถูกรางวัลที่ 1 หลุดพ้นจากความจน จากการตกงานเนื่องจากวิกฤตโควิด ส่วนใครๆอยากโชคดีก็หมั่นสร้างกุศลไว้ สักวันจะเป็นวันของเรา คอลัมน์ ดวงจะรวยช่วยไม่ได้ โดยเศรษฐีใหม่ ขอบคุณข้อมูลจากวันชัยผิวอลาม ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Daily News